ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี ทีมงานผู้นำ แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม นี่ก็พ่อจ้ำของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ประจำหมู่บ้าน ไก่ป่ากะปะปายพี่น้องผม พอได้อยากได้กินเด้อ ไก่ป่าเฮาก็ได้พี่น้อง ครับผม เป็นไก่ป่าของปู่ตาเฮา เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นี่เฮาเฮ็ดอีหยังครับพ่อจ้ำ
บุญเบิกบ้าน
บุญเบิกบ้าน แล้วสิ่งที่พ่อจ้ำเฮ็ดอยู่นี่คืออีหยังครับผม
ต้นดอกไม้
แต่ง
ขันห้า ขันห้ามาบอกปู่ตา
ขันห้ามาบอกปู่ตาพี่น้อง
เพิ่นรักสมรักษา หาจุดบั้งฟืนบั้งไฟ บ่ให้เพิ่นตื่นเพิ่นท้วง
ครับผม
บอกกล่าวเพิ่น
ครับผม
ให้เพิ่นรับรู้รับทราบ
ครับผม
ฟ้าฝนชลทานให้ตกถูกต้องตามฤดูกาล ให้ได้เฮ็ดได้นา อยากได้กินได้กินได้ทาน
ครับผม
ได้อึดได้อยาก
ครับผม นี่คือสาเหตุ
ครับผม
เป็นบุญเบิกบ้าน
บุญเบิกบ้าน ขอฟ้าขอฝนจากปู่ตาจะหำเอ้ย
ครับผม ครับผม ขอฟ้าขอฝน ได้ยินนำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินนำกันแล้วนะครับ ปู่ตา ด้านหลังเฮานี่เป็นป่าพี่น้องผม เป็นป่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวมีได้เอากระแตกระไดมาปล่อยไว้นี่ล่ะพี่น้อง ก็สิปล่อยไว้ก็อยากให้อนุรักษ์รักษากันไว้ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งกันนั่นล่ะ บ่าวมีไปได้มาแล้วก็เอามาปล่อยไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เฮาได้ยินจากพ่อจ้ำเฮาแล้วว่า ความเป็นมาเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดจั่งต้องมาแต่งขันห้าขันไดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สร้างมา ด้านหลังก็เป็นป่าตามที่เคยมีคนเฮ็ดทางเข้าไปล่าสัตว์พี่น้อง เคยมีคนเฮ็ดทางเข้าไปล่าสัตว์ บ่าวมีเฮ็ดอยู่ประมาณปีแรก เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่ในป่านี่ ที่ว่าพาเข้าไปป่าแล้วไปเบิ่งหยัง หลังจากที่บ่าวมีเอามาปล่อยก็รู้สึกว่ากระแตกระรอกหลายพี่น้องผม ดี ชาวบ้านก็บอกว่าดี มีแนวเบิ่งแนวใด ปู่ตาก็มีหมู่หยอกหมู่เล่นเนาะครับเนาะ โอ้ อันนี้เฮาจั่งมาล่าบ่ครับ คือบ่เอาเป็นโตครับผม
ของเพิ่น มันของเฮา
โอ้ เป็นนาสิไก่เป็นโต หมูเป็นโตเนาะครับเนาะ บ่าวมีสิได้เฝ้าให้ น้ำเสียตักมาเบิดไป ยังพี่น้อง ยังอยู่เด้อครับเด้อ แก้ว จาน มีพี่น้องผม มีแก้ว มีจาน มีไก่ มีกา พ่อจ้ำเพิ่นก็ได้เฝ้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องผม เบิ่งขลังเบิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้เด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ ห้ามมาทุบเด้อหมอปลาเด้อ
ทางกลางถ่ายบ่
ใช่ครับ
ลงเฟซบ่ทางกลาง
ครับผม ก็คือ
เอาลงกับตำๆ งาม
ครับผม ก็คือนี่แหละครับ เอาลงยูทูบเลยครับผม บ่ได้ลงเฟซบุ๊ก เอาไปลงยูทูบให้คนเบิ่งกันทั่วโลกไปเลยเนาะครับเนาะ ประเพณีดีๆ ม่วนๆ งามๆ ของคนบ้านเฮา นี่แหละพี่น้อง ทางหลัง ต้นยางใหญ่ ต้นยางใหญ่พี่น้องผม พุ้นนะ ใหญ่สุดลูกหูลูกตา อันผู้ใดว่าบ่าวมีทีแรก เป็นหยังเอากระแตมาหยังจังซั่นจังซี่ เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ในคลิป ไก่ป่าอีหลีเด้พี่น้อง บ่าวมีบ่ได้เว้าเล่นเด้นะ แล้วก็อย่ามาเฮ็ดมันเด้อครับเด้อ อาศัยอยู่ป่านี่มาเป็นชั่วลูกชั่วหลานเพิ่นแล้ว ห้ามเฮ็ดห้ามใดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนท่านที่เขามาเฮ็ดทางล่าสัตว์ล่าใด เฮ็ดทางย่างทางใดอยู่ในป่านี่นั่น บ่าวมีได้ทำลายไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คันสิเข้ามาล่าสัตว์ล่าใดอยู่นี่ต้องเจอกับบ่าวมีพี่น้อง พ่อจ้ำเพิ่นก็บ่ให้เข้ามาแล้ว โอ้ย ไก่ป่าตาอ่อนซ้อนเนาะ นี่ล่ะพี่น้องผม ในป่านี่ มีอยู่คือจังหกพี่น้องผม หก คันบ่ฮู้จักทางอีหลีก็เข้าไปลำบากพี่น้อง เบื้องหลังของป่านี่ เดี๋ยวเฮาสิจูด เดี๋ยวก็สิไปสอบถามความฮู้จากท่านผู้ซอยล่ะครับ เป็นตูบปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะ ที่พักที่ใดของปู่ของตาเฮา
มาเข้าด้านหน้าพี่แนมแข็ง
ครับผม เห็นชัดเบิดแล้วครับผม พ่อจ้ำเนาะครับเนาะ เบิดบ้านมีผู้เดียวเด้นี่พี่น้อง หน้าตามื้อนี้เพิ่นสดใสสดใสตัว เดี๋ยวไทบ้านสิมาบ่นี่ ฮือมาแต่ทีมงาน มาแต่ทีมงานบ่ครับ
ก็ว่าจะมาพวกผู้ใหญ่บ้าน พวกผู้ซอย
อ๋อ ครับผม ครับ นี่ล่ะพี่น้อง พาพี่น้องจูดบั้งไฟล้านพี่น้องผมมื้อนี้ ไปหาผู้ซอยก่อนพี่น้องผม เหตุไฉนคือได้บั้งไฟบั้งใหญ่มาคักแท้ เดี๋ยว ครับพี่น้องผม เฮาก็ได้มาแล้วเนาะครับ หม้อบั้งไฟล้านของเฮาพี่น้องผม บั้งไฟ เหตุของเหตุคือคันเฮาสิเอาบั้งใหญ่กว่านี้นี่ มันบ่ได้แม่นบ่ท่านผู้ซอย แม่น จูดพอเป็นพิธี
ครับ มันติดโควิดครับผม
มันติดโควิด
ครับผม
มันผิด
ทางการเพิ่นห้ามครับ
ครับ ผิดกฎกติกามารยาทที่เพิ่นให้มา
ครับผม
ซึ่งก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันแบบนี้ เฮาก็ต้องทำ แต่ว่าประเพณีเฮาถิ่มบ่ได้แม่นบ่ครับผู้ซอย
ถิ่มบ่ได้ครับ ถิ่มบ่ได้
ประเพณีเฮาถิ่มบ่ได้ เฮาต้องเฮ็ดพี่น้องผม ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อปู่พ่อตา คุณยงคุณยายทวดเพิ่นพาเฮ็ด
ครับผม
เฮาจำเป็นต้องเฮ็ด คันเฮาจุดบั้งใหญ่บ่ได้แม่นบ่ครับ มันก็ผิดกฎผิดใดกติกาที่ทางหน่วยเหนือเพิ่นบอกมา
ครับ
เฮาก็จำเป็นต้องเป็นนี่แหละครับ บั้งไฟล้านของเฮาพี่น้องผม
บั้งไฟ
พาพี่พาน้อง บั้งไฟสี่หุน พาพี่พาน้องมาจูดมาไดนำกัน ตามที่บ่าวมีได้สัญญาตอนไลฟ์สดไว้เนาะพี่น้องเนาะ จูดอันใดก็ขึ้นคือเก่า ขอฟ้าขอฝนตามที่พ่อจ้ำเพิ่นบอกพี่น้องผม เป็นบั้งไฟน้อยพี่น้อง ขอฟ้าขอฝนตามที่เพิ่นบอกกันมาเนาะครับเนาะ
บั้งไฟจั่งใดเนาะ คือบ่เคยเห็นเลย
ตัดกับไม้ปักนั่นเด้ มีอัน นี่แหละพี่น้องผม เดี๋ยว ตัดเอาไม้ปักปลายไม้ อยู่ไสก็ได้ตัว มาปักข้างดอนนั่น ข้างตูปูนั่น เพราะว่าผู้นำเฮาก็ได้เดินทางมากำกับนับซ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กำกับนับซ่าดูแลเฮาแล้ว ก็สิสบายขึ้นแล้วครับ พาลงป่าตึงๆ มื้อวานนี่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไม้ก่อนพี่น้องผม
มันก็เกี่ยวลวดเส้นนี่ตัว
ลวดใส่ก็ใส่ลุ่มน้ำแล้วเนาะ หาง ได้ห่านแล้วพี่น้องผม ได้ห่านกันไปแล้ว ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีแหละกับบุญเบิกบานเนาะ โอ้ย ปกติสิเป็นบุญบั้งไฟใหญ่โต บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน บ่อึดตะบ้านสิจูดพี่น้องผมมื้อนี้ ตาด้วยเนื่องด้วยโรคร้ายพี่น้องผม โควิด บ่ทันมีวัคซีนรักษา บ่มียารักษาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางพวกผู้นำผู้ใดเพิ่นก็เล็งเห็นความสำคัญของโรคร้ายนี่ ความอันตรายของมัน เพิ่นก็หาแนวทางการป้องกันล่ะพี่น้องผม ไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทัน ก็สิว่าบ่าวมีเว้าโพด ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง พุ้นละ ตามที่พ่อผู้ใหญ่บอกบั้งไฟล้านสี่หุนพี่น้องผม บั้งไฟล้านสี่หุนพี่น้องผม ลงบ่ เรียบร้อยพี่น้อง
ฮะ
ฐานใหญ่ยังมั่นคง
ฐานใหญ่ยังมั่นคง เอาลวดมา เอาเสียใหม่ไหม
เสียใหม่ก็ได้คือเก่า พ่อจำเฮาก็ได้ทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ดอนปู่ตาเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ห้ามเข้ามาก้าวล่วง แล้วก็บ่มาทำดีทำใดพี่น้อง คันคิดดีมาดีมาโลดพี่น้องผม ย่างเลาะป่าก็ยังได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ คันมาคิดดีทำดี ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่ชาวบ้านสักการะบูชานับถือเด้อพี่น้องเด้อ กับต่อทางลงไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮาล่ะพี่น้องผม เอาร่วมด้วยครูบอยเนาะครับ หาแนวมาสักการะบ่าวมีแล้วพี่น้องผม
สักการะปู่
โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ สักการะปู่หาเอ้ย เดี๋ยวบ่าวมีสิเป็นผู้ไปล่าเองเด้อครับเด้อ อันบักสองสาวเฮาก็ได้
จะซ่องอันนี้หรือว่าสักห้อยบ่ ผมบ่ได้ล่าไว้ซ่องนี้หรอก
ครับผม ไผล่า ไผล่าได้บ่าวมีก็ไปกินนำคือเก่าหั่นน่ะ
เอามัน
ตาม
ฤดูกาล
ครับ บั้งไฟล้านเฮาก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บั้งไฟล้านเฮาก็ได้มาแล้ว ทีมงานผู้นำเพิ่นไปเอามาจากค่ายดังเลยพี่น้องผม
ได้อยู่ ได้อยู่
เบิกฟ้า
เบิกบ้าน ขอฝนอยู่ดีมีแฮง
ครับผม
ส่งไปในวัดจักบั้ง
เอาไปแล้วดิ เออ ให้อาจารย์ติดเอาไปสามบั้งแล้ว ไฟล้านไปสามบั้งแล้ว
ครับผม อันเดี๋ยวเฮาสิไปของแท้พี่น้องผม
อย่าผีใกล้ให้หยิบเดียว
อันนี้บั้งไฟ 80 เซนนี่
ครับผม เอาอันใดก็ดีกว่าบ่เฮ็ด เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่เฮ็ดกันมาแต่ปู่ตายาพี่น้อง บ่เฮ็ดบ่ได้ บ่เฮ็ดบ่ได้
เอาจูดบั้งไฟหน่อยเล่นก่อน
นี่นี่ไฟหน่อย เอาขึ้นนั่น ไฟแสน
บั้งไฟแสนขึ้นก่อนเนาะครับเนาะ บั้งไฟล้านเอานำก้น
โอ้ย บ่ไปจับดิ
บ่จับคือเล่าเด้ บ่ได้มักย่องคือพ่อใหญ่นั่นเนาะ
เอาจูด
มีห่านผู้ซอยตัดห่านมาดีครับ ปานนี้ยังสิจับจูดอยู่บ่เย็นนี่ เอาพี่น้องผม บั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ บั้งแรกเตรียมตัวพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง
เฮ้ย บั้งน้อยๆ ยังจะย่านเนาะ
สาม สอง หนึ่ง
จวด โอ้
ไปแล้วพี่น้องผม โอ้ นี่แหละครับ บุญเบิกบ้านได้เริ่มขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสัญญาณเตือนว่าได้เริ่มได้ม่วนกันแล้ว
จับจุดเอาโลด
บ่จับอยู่
มานี่ เป็นยาก
ครับ อย่าสั่นมาทางผมเด้อพ่อผู้ใหญ่ หุ่นเป้าอีกต่างหากพี่น้อง คนมักบั้งไฟเนาะ เราก็ได้ <laughs> สิว่าจังได๋ ไปไสล่ะพี่น้อง โอ้ย ไก่มันไอ้นี่จังปล่อยเนี่ยโถ่เว้ย ให้มันตึงๆ มือซะก่อน
ไฟล้านขึ้นฮ้านแล้ว
ไฟล้าน เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเด้อท่าน เดี๋ยวเบิ่งบั้งไฟแสนจากพ่อผู้ใหญ่ก่อน
ผู้นี้นะตัวจอน เอาเลยดิ จุดเลย จุดเลย
โอ้ เอา บั้งไฟแสนพี่น้องผม
ไฟล้าน
บั้งไฟล้านพี่น้อง โอ้โห พี่น้องขึ้นไปแล้ว
ลงในบาท
อามาขึ้นดีคักแถวเอ้ย
ไฟล้านได้ ไฟล้าน
ยังพูดอยู่ตรงนั้น
ไฟแสนก็หลายบั้งอยู่เด้
ยังอยู่บ่
แล้วนี่ครับเมื่อวาน
เอ้ย นี่บ่มา เซียนแห เซียนแหพลาดพี่น้องผม
ใส่กาแฟมาจูนะ
เอากาแฟเอา
เซียนแหพลาดพี่น้องผม โอ้ย หลายคักเด้อครับเมื่อวาน
สบาย
โอ้โห
เอาแล้วว่ามันสิแข็ง มันบ่แข็งหมูควายครับ
มาไทยทง สัญญาอีหยังเมื่อวานเบิ่งไลฟ์สดอยู่ ไอ้มาซอยสมทบทุนอยู่วาง 5,000 ว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่สู้ปล่อยเร็วนะลุงมา
บ่ มันขึ้นจังซี่แล้ว
ขอทีมงานจงโชคดีโชคหมาน สาม สอง หนึ่ง
เอาครับ ม่วนกันเองก็ได้เนาะครับเนาะ โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ว่าขึ้นคักขึ้นแน่เทียนนี่ โอ้ย
ไฟแสน ไฟแสนมัน
เอาไปสองบั้งแล้วไฟน้อย
ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นแล้ว ปู่ ลูกน้องปู่จำ พี่น้องผม ลูกน้องปู่จำ ห้วย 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 ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย หางดี หางดี ผ่าน
มันคือแซวแท้
เอากับหางไต้แน่นๆ จังหน่อยแน่แม่น้อยเอ้ย หางไต้นี่แหม แนวมัดหางไต้นี่แหม จะสอดดีบ่ซั่น
แน่นอยู่แล้วเนาะ
เออ เสามันอยากเอ็นแล้วตัวนี่
เอาก็เอ็น เอ็น เอ็นไปจังซี่
มันสำคัญอยู่นี่แน่อยู่ดิ ครับ นี่แหละครับผม ซี้นงัว ไผล้มงัวล้มหมูก็บอกเด้อ ผมก็สิได้ไปซบนำ เสี่ยกิตติพงษ์เห็นไปไสล่ะ
หางให้มันลมเขา ไปจักบั้งแล้ว
โอ้ย บ่ได้
เออ ก็มันโค้ง
หางมัน เอานี่พี่น้อง
เดี๋ยวจะไปมัดแน่นเลยครับ
เออ เอาทางใต้นำ ทางใต้นำ
มัดสูงตัวมันดี มัดต่ำกับยึดเท่าเดียวตัว
โอ้ นี่จังซี่ ไปแล้วพี่น้องผม เที่ยงที่ลี่ อาดลาดฟ้าครึมๆ พี่น้อง หายพี่น้องบั้งนี่ โอ้ยเนาะ ค่ายใดเหรอ ค่ายใด ค่ายใด
โอ้ย ก็อยู่นำลาวนั่นล่ะ
เอาบั้งต่อไปพี่น้องผม บั้งต่อไป
อยู่นำลาว อยู่นำลาว
เอาบ่สอดนี่นำบ่
บ่ครับ
บ่สอด
มันอยู่ต่ำ
บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หาเบิ่งดีๆ หาเบิ่งดีๆ ถามแต่ข่อย สิเที่ยก็อยู่นำเจ้านั่นล่ะ
นี่ละ โอ้ ไปอีกแล้วพี่น้อง ไปอีกแล้ว มิดขี้ฟ้ามับ พี่น้องผม เอา กิจกรรมดีๆ แนวนี้ เอา คือว่าไปจุดธงอีกอยู่ จุดธงจุดกลางบ้านนั่นเด้ครับ <laughs> เอาบั้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ม่วนๆ ซื่นๆ บุญเบิกบานพี่น้อง บุญเบิกบานเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิหางบ่ทันได้สอดจังใด๋อันนี้มันก็แซวซั่นตัว เออ สอดลงพุ้นเนาะ สอด มันสิไปทางข้าง มันสิไปทางข้าง
เออ พ่อ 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 ไม่มันแน่นปานนั้น
มันสิไปทางข้างห่วย
โอ้ย ย่านอีหยังดอก
เอา พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ม่วนๆ ซื่นๆ นำกัน กับอีสานบ้านข่อยเอง โอ้ย บ่ได้สอดหางไต้ บ่ได้สอดหางไต้เนาะพี่น้องเนาะ ม่วนๆ ซื่นๆ กับบุญเบิกบานทางยโสธรพี่น้องผม เดี๋ยวทีมงานผู้นำสิพาออกท่งพี่น้องผม เฮาจั่งไปเฮ็ดไปได้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม เอาอีกอยู่บ่เย็น อ่ะ ให้เบิ่งบั้งสุดท้ายเฮากับไอ้นี่กันเนาะพี่น้องเนาะ มันจูดบั้งไฟใหญ่เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ล่ะพี่น้อง ปกติบั้งไฟแสน บั้งไฟแสนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม
นี่ โอ้ย นี่ เบ็ดหางมันดีๆ จอน จอน นี่ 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 เอ้ย มันสูงมันบ่ได้องศา มันก็บ่ได้เนาะ
เอา บั้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีพี่น้องผม เอาบุญเบิกบ้าน บุญบั้งไฟพี่น้อง
ไฟบั้งนี้ใส่หัวเป็นตัวเดินครับ
เขาขี้ฟ้ามับพี่น้องผม ค่ายดัง ค่ายดัง เอาไป ไปบ้านนี่ ไปในบ้านพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ